เราคิดว่าเราควรดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่แบบอายุ ยี่สิบ จริงเหรอ ทำไมอะ คือรู้สึกว่าไม่อยากอายุเยอะหรือแก่แล้วค่อยมาดูแลตัวเอง อย่างล่าสุดไปถ่ายรูปมา ริ้วรอยก็มาแล้ว ก็รู้สึกว่าไม่ได้อะปล่อยไว้ไม่ได้ เราก็ดูมาหลายโบนะ แต่คือมันเยอะ มันดูแล้วมันเหมือนเหมือนกันไปหมดเลยเนาะ แต่จริงๆแล้วว่ามันไม่เหมือนกันนะ เราต้องเลือกดีๆ คือหลังจากที่เราแบบศึกษารายละเอียดลึกๆแล้วอะเราจะมั่นใจตัวนี้ได้เลยอะคือหน้าเรามีหน้าเดียว จะเอาใบหน้าเราไปทดลองกับโบไหนก็ได้หรอ ไม่ได้อะ ก็เลยตัดสินใจเลือกโบม่วงค่ะ อย่างนี้ไง อย่างเงี้ย ก็คือยังไง ก็สวยไง ตรงที่มันยิ้ม แล้วมันแบบมันเด็กอะคือเราสบายใจเรื่องริ้วรอยอะมันดูเป็นธรรมชาติ แล้วเราก็มั่นใจว่าแบบเฮ้ยผิวหน้าดีๆแบบเนี้ย มันจะอยู่กับเราไปอีกนาน รู้สึกว่าแบบอ่ะไม่ต้องไปบ่อยแล้ว
ถ้าเริ่มต้นดีผลก็ออกมาดี กับโบม่วงที่ใครๆก็ไว้ใจ ทุกครั้งถามหาโบม่วง อลแกน เอสเธติกส์